โอเคครับผมสวัสดีทุกชม โอ้โห เปิดคลิปมาก็เล่นรัวเลยแม่ง สวัสดีท่านผู้ชมนะครับทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม นี่ก็อยู่เกม Jujutsu Kaisen Phantom parade นะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ย นะ เราจะมาเปิดตู้น้องเมงูมิกันนะครับ ซึ่ง
もっと強くなってもらわないとね。
ตัว เจ้าเมงูมิเนี่ย นะครับ เป็นตัว debuff ระดับ เอส เอส เลย นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าใช้ได้ยาว นะครับ ก็สำหรับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี รองของผมนะครับ จากคลิปที่แล้วเนี่ยเป็น ไอ ดี หลักนะครับ อันนี้เป็น ไอ ดี รอง ซึ่งบอกเลย ไอ ดี หลักแบบ โห ไม่ไหวว่ะทุกคนพูดตามตรง ก็ ไอ ดี รองเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ มีโมมิธาตุน้ำซึ่งปั้นไว้หน่อยหนึ่ง นะครับ โนบาระ โกโจซาโตรุ แล้วก็นานามิ แล้วก็ไอตัวนี้ นะครับ เป็นตัว support แล้วก็ส่วนในเรื่องของอาจารย์ใหญ่ ไอ ดี นี้ยังไม่มี นะครับ แต่ก็มีตัวนี้ด้วย ซึ่ง อาจจะมาช่วยได้ นิดนึง นะครับ มากิ ตัวนี้ผม ไม่มั่นใจว่ามันจะเก่งหรือเปล่านะ แต่คิดว่าเก่งนะ ดูดิ ผมว่าเก่งนะ เนี่ย ก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อน นะครับ ยังไม่ได้รู้ tier list อะไรมากมาย
たま には連携も意識しないとね。
แต่สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ย
スクナは全部食ってある。
น้องเมงูมิต้องมานะ ผมบอกเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูภารกิจตรงนี้กันก่อน
こいつをこなせば
ซึ่ง
呪術のいろはもなんとなくつかめるんじゃないかな。
ภารกิจตรงเนี้ย ผมยังไม่ได้นะ เนี่ยผมยังไม่เคลียร์นะ ไอ ดี หลักก็เหมือนกันนะ ผมลืมบอก ก็
スクナは全部食ってある。
ไอดี หลักก็ยังไม่ได้เคลียร์ไอ
あとは知らん。
ดีนี้ก็ยังนะครับ
もっ
อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปกาชากันนะครับ เดี๋ยวมาขอดูอะไรนิดนึง
スクナは全部食ってある。
หืม โอเค สิบสองทับ
筋子、
ห้า โอเคครับ
鮭。
เดี๋ยวผมจะลงตรงนี้ให้หมดเลยนะ ค่าพลังงานนะครับ
受蓮素術。
เพราะว่ามันต้องใช้เยอะมากๆ หรือใครมีวิธีฟาร์มไอ้สีส้มๆวันนี้ให้ได้เยอะกว่านี้ก็ คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ
たまには連携。
เอ่อ เราจะเอาไปใส่ให้โกโจแล้วกัน
ほうほう。
โอเคครับ มา
スクナは全部食ってある。
ได้เวลาของเราแล้วนะครับท่านผู้ชม
あとは。
เราจะมาเปิดตามล่าหาน้องเมงูมิกัน ซึ่ง ต้องมานะ หมื่นสองนะ อืม หมื่นสองเลยนะ คิดดีๆนะ วงการเกมไป ไปครับ มา โกโจซาโตรุ ไปเรียกลูกน้องเองมาหน่อย ไปเรียกนักเรียนของเองมาหน่อย เอามาอยู่ในทีมซะ เข้าใจปะ มา ไฟเริ่มติดแล้ว ผมเริ่มมีไฟละ ไปครับ โอเค ได้แผ่นความทรงจำมานะ ว่าไงของใครครับจะเป็นของใคร
名前よ。
โอเคครับอินุมากิสวยเลย
かけられるわ。福岡文庫。
อ่าดูนะว่าจะเป็นของใครนะครับ อ๋อเป็นการ์ดใบนี้เวลาพักของผู้ใหญ่ ซึ่งถามว่าดีไหมมันดีสำหรับสาย support นะ เมื่อใช้ทำงานหรือเมื่อใช้ skill นี้หรือใช้ไม้ตายเนี่ยจะฟื้นฟู ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ตัวเองนะแล้วก็ ฟื้นฟูเกรดไม้ตายเนี่ยสองร้อยหน่วยสองร้อยหน่วยนี่ก็คืออาจจะเต็มเต็มหลอดได้เลยนะทุกคนนะ ซึ่งบอกเลยว่าดีแล้วถ้าเกิดว่าเราอัพ เนี่ยเราจะได้เอฟเฟกต์นี้ขึ้นมาด้วยนะครับ เมื่อเริ่ม turn ที่สี่ มอบความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมด ถือว่าโคตรดี นะครับในมันเป็นหนึ่งส่วนสี่ของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน แต่เอาไว้ก่อน นะครับ คลิปนี้เรามาล่า เมโงมิน้อย ไปครับมาโกโจ ไปชวนนักเรียนของเองกลับมามาอยู่ในการครอบครองของข้าพเจ้าซัดเข้าไปหมัดตรง มาไหม ป้งโดนหลบ และจังหวะนี้ หันหน้าไปครับ โอเคแผ่นความทรงจำอีกแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูว่าจะเป็นของใคร
貴様で後悔。俺の術式は。
โอเคฮะ ยังยังยังไม่ใช่ อ่ายังไม่ใช่นะทุกคนนะ
頑張れ私。今日も可愛い。
เอาหน่อยเอาหน่อยของโกโจมาหน่อยโอ้โหไม่ใช่ละอันนี้
あ。
อันนี้เกลือนะ เมื่อใช้คำสั่งหรือไม้ตายเนี่ยฟื้นฟูพลังเวทสิบห้าหน่วย ซึ่ง ซึ่งโคตรกากเอาตรงๆปะ แบบกากชิบหายเลย ถ้าย่อยได้นี่ผมย่อยทิ้งเลยนะ <laughs> จริง และไซคิกเข้าไปครับจังหวะนี้ปากกายทำมินโอ้โหไม่ออกว่ะ ไม่ติดปากกายทำมินว่ะทุกคน โอเคครับได้การความทรงจำมาอีกแล้วโอเครอบนี้มีตัวด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นตัวอะไรนะท่านผู้ชม พี่น้องตรงใจกันนะครับอ่า ได้การ์ดใบใหม่มาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวละครว่าจะเป็นใครนะ
貴様で後悔はしたくない。少しでも多く。
ขอร้องล่ะเมงูมิ
まずは私らから一本取れ。
เมงูมิเหอะนะครับ
自由
จงเป็นอิสระที่จะขยายการตีความ
広げろ術式の解釈を。
วิชาคุณใส เอาโอเค โอเค ไอดีลองผมไม่เค็มว่ะ โอเคครับ โอเค แบบนี้คุยกันได้
スクナは全部食ってやる。
อุ้ย หมดไปเก้าพันเพชรพระเจ้า
あとは知らん。
もっと強くなってもらわない？
แบบนี้คุยกันได้ คุยกันรู้เรื่อง มา เดี๋ยวเรามาอ่านในตัวของ skill กันก่อน skill แรกเนี่ย สร้างความเสียหายระยะประชิดให้กับศัตรู หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังกายภาพนะ อืม ระหว่างกลางอาณาเขต สวนพฤกษา สวนพฤกษานี่จะอันนี้นะ โอเค หลังจาก ถ้าแบบเราใช้ ulti แล้วเรามาใช้ skill เนี้ยนะครับ มอบความเสียหายเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม turn ก็คือทำความเสียหายเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สร้างความเสียหายโจมตีระยะประชิด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เยอะนะ เยอะเลยนะ ถ้าเกิดว่าเรา ulti แล้วเรามาใช้ skill เนี้ยนะครับ มา skill สองครับ สร้างความเสียหายโจมตีให้ศัตรูทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน ของพลังกายภาพสองครั้ง ก็ระหว่างเราใช้ ulti นะครับ จะสร้างความเสียหายระยะประชิดเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดี แล้วก็ โอ้ ตีบวกเยอะนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ โอ้ เยอะเลยนะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นสร้างความเสียหายระยะประชิดให้เป้าหมายศัตรูเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังกายภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แรงนะ โคตรแรงอะ่ะ มอบความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้นาน สาม turn โอ้โห ระหว่างที่เราใช้ ulti อยู่เนี่ยนะครับ สร้างความเสียหายการโจมตีระยะประชิดเท่ากับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ พระเจ้า นี่เองจะเวอร์ไปไหน นี่ถ้าเกิดว่าเมงูมิเนี่ย ใช้การ์ดความทรงจำที่เร่ง เอ่อ เร่งหลอด ulti โคตรตึงเลยนะ แล้วถ้ามีเพื่อนร่วมทีมเป็นสาย support ที่ใช้การ์ดความทรงจำในเรื่องของการเร่ง เขาเรียกว่าอะไร เร่ง เร่งเกจ เร่งเกจ mana แบบการใช้ skill เออ นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ โคตรตึงเลยนะ เออ แบบตึงจัดเลยอ่ะ ตึงจัดเลย ผมบอกเลยว่าตัวนี้ผมเอาสุดนะ ไอ ดี นี้ที่ผมจะเอาสุดมีตัวอะไรบ้างมาดูกัน หนึ่งเลยนะครับ เมงูมิที่เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้ สอง โกโจ สาม โนบาระ นะครับ โห ระดับตัว top อะ ระดับตัว top พันห้าอะไรเงี้ย <laughs> ไม่เกี่ยวนะ เออ แล้วก็ เอ่อ ใน จะเป็นในส่วนของไอตัวนี้ กับ กับตัวอะไรดี กับตัวนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะ แล้วก็นานามินะครับ ซึ่งที่ผมเน้นแบบเน้นเน้นตัวนี้ทุก ไอ ดี เลยเนี่ย เพราะว่าไอตัวเนี้ยมันมีโจมตี stun แล้วก็ท่าไม้ตายนี่แรงโคตรๆเลย นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดี มีทั้ง stun มีทั้ง damage สุดยอดมาก ส่วนเมงุมิตัวเนี้ยนะครับ stun ก็มีนะครับ แต่คือในส่วนของเรื่อง damage เนี่ยอาจจะไม่ได้แรงมาก แต่ก็ถือว่าดีนะ ก็เรื่อง tier list ตัวละครอะไรเงี้ย
スクナは 全部食ってやる。あとは知らん。
แบบความเก่งของตัวละครอยู่ระดับไหนระดับไหนระดับไหนเงี้ย
てめえの死に様は
ผมยัง
もう決まってんだわ。
เอาตรงๆคือผมผมไม่ได้รู้มาก เอาง่ายๆ เออผมยังไม่ได้รู้มากนะ ก็ใครที่รู้เนี่ย คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะครับ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สิบ นาทีละ เดี๋ยวเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้คลิปหน้าเนี่ย เจอกันใหม่นะครับผม
スクナは全部食ってやる。
คลิปหน้าเนี่ยจะเป็น อาจจะเป็นการรีวิวไอ้ตัวนี้แหละนะครับแล้วก็
あとは知らん。てめえの死に様は
อาจจะแบบ
もう決まってんだわ。
เอาไปลองเล่นดงเล่นด่านอะไรเงี้ยนะ เออ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับผม บ๊ายบาย